เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธาวรรณทองทิพย์ โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ใช้สื่อออนไลน์อย่างไร ภาษาไทยไม่วิบัติ เทคโนโลยีสร้างวิถีให้ก้าวล้ำ นวัตกรรมเลื่องลือสื่อผสาน ปัญญาประดิษฐ์คิดค้นจนชำนาญ แล้วหมุนเวียนเปลี่ยนการมาออนไลน์ สื่อสิ่งใดง่ายแท้แค่สัมผัส ใช้ปัญญาวิวัฒน์ดั่งใจหมาย ใช้ภาษาวิบัติจะวุ่นวาย สื่อออนไลน์เราควรทราบดาบสองคม ทุกท่านคะ ในยุคปัจจุบันเราทุกคนขับเคลื่อนท่ามกลางปัญญาประดิษฐ์และจักรวาลนิรมิต ยุคสมัยที่โลกหมุนไปด้วยเทคโนโลยี เพียงปลายนิ้วสัมผัส เราก็สามารถสื่อสารกับคนทั้งโลกได้ในทันที เราหันมาสื่อสารกันผ่านแอปพลิเคชัน มากกว่าการสื่อสารกันด้วยการพูดคุยแบบพบเจอ สื่อออนไลน์จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยผ่านไลน์ กระจายข่าวสารผ่าน Facebook โพสต์ภาพผ่าน Instagram แสดงความคิดเห็นผ่าน Twitter หรือไลฟ์สดผ่าน TikTok กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่เราทำกันทุกวัน หรือบางครั้งในบางคนก็จับโทรศัพท์มือถือทำกิจกรรมผ่านโลกออนไลน์ ตั้งแต่ลืมตาตื่นนอน แต่ทุกท่านเคยสังเกตกันไหมคะว่า ในความสะดวกรวดเร็วนั้น เราอาจกำลังละเลยสิ่งสำคัญบางอย่าง นั่นคือการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง พิมพ์เร็ว พิมพ์ไว ตอบเร็วถูกใจ ภาษาวัยรุ่นยุคใหม่ แต่ใช้ภาษาไทยผิดไปอย่างมหันต์นำมาสู่คำพูดที่ว่าภาษาวิบัติ ภาษาวิบัติก็คือ การใช้ภาษาไม่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์หรือหลักภาษา อาจรวมถึงการสะกดคำผิด การใช้คำที่ผิดความหมาย ผิดรูปแบบ หรือการเปลี่ยนแปลงคำโดยไม่มีหลักเกณฑ์ เช่น การใช้คำว่าเขาสะกดด้วยพยัญชนะต้น คอควาย สระเอา และรูปไม้โท แทนเขาพยัญชนะต้น ขอไข่ สระเอา เขียนคำว่าเธอที่ใช้พยัญชนะต้น ทอทหาร แทนทอธง หรือการลากเสียงเช่น ดีมาก โดยใช้พยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดที่ตามด้วยกอไก่หลายตัว หรือการใช้คำอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นยูมุย ทำรุยงะ กินยุชิมิ คิดถุงจตุรนะ จนทำให้ผู้รับสารสับสน มึนงง ไม่เข้าใจ และเมื่อใช้คำผิดซ้ำบ่อยครั้ง ก็อาจกลายเป็นความเคยชิน จนไม่สามารถแยกแยะระหว่างภาษาที่ถูกต้องกับภาษาที่ผิดได้อีกต่อไป แล้วทำอย่างไรเราจะยังคงใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องตามเดิม หากเราใช้ภาษาไทยผิด พิมพ์ผิด สะกดผิด เราจะไม่สามารถโทษใครได้เลย เพราะเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเอง วัยรุ่นยุคใหม่ พิมพ์เร็ว พิมพ์ไว ตอบเร็ว ถูกใจ ภาษาไทยไม่วิบัติได้เช่นเดียวกัน ตามแนวทางง่ายๆ ในการใช้สื่อออนไลน์ โดยไม่ทำให้ภาษาไทยวิบัติดังนี้ได้ ประการที่ 1 อ่านให้มากก่อนเขียน การอ่านบทความ ข่าว หรือโพสต์ที่ใช้ภาษาไทยถูกต้อง จะช่วยฝึกให้เราคุ้นเคยกับภาษาที่ถูกต้อง เมื่อเราเห็นบ่อยเราก็จะจดจำได้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ประการที่ 2 ใช้คำให้เหมาะกับบริบท หากเป็นการสนทนากับคนสนิท หรือเพื่อนผ่านช่องทางออนไลน์ การใช้คำวิบัติอาจไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่หากเราใช้ภาษาที่ถูกต้องทั้งการพิมพ์สนทนากับคนสนิท เมื่อโพสต์สาธารณะ หรือใช้ในที่ทางการ การใช้ภาษาที่สุภาพ ชัดเจน และถูกต้องเสมอ ย่อมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และไม่ทำให้ภาษาไทยเสียหาย รวมถึงทำให้คุ้นชินกับการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง ประการที่ 3 ตรวจสอบก่อนโพสต์ ก่อนจะกดส่งข้อความหรือโพสต์อะไร เราอาจตรวจสอบอีกครั้งว่าคำที่เราใช้ถูกต้องหรือไม่ เพราะบางครั้งความผิดเพียงนิดเดียวอาจเปลี่ยนความหมายไปได้ ประการที่ 4 อย่าอายที่จะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง บางคนอาจคิดว่าการเขียนภาษาถูกต้องในโลกออนไลน์จะดูไม่ทันสมัย แต่จริงๆ แล้วนั่นคือเสน่ห์ของคนรุ่นใหม่ที่รักในภาษาของตัวเอง และใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง ไม่เคยน่าอาย มีแต่จะทำให้เราโดดเด่นและน่าชื่นชม ทุกท่านคะ หากเราปฏิบัติตนตามแนวทางการใช้สื่อออนไลน์ โดยไม่ทำให้ภาษาไทยวิบัติทั้ง 4 ข้อนี้ได้ ก็จะทำให้เราเกิดความคุ้นเคยกับการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องตามหลักภาษาไทย และใช้ได้อย่างถูกต้องในที่สุด ภาษาไทยคือมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า เป็นหน้าตาเสน่ห์คนรุ่นใหม่ค่ะ เครื่องมือในการสื่อสารและแสดงออกถึงความเป็นไทย การใช้สื่อออนไลน์จึงไม่ควรเป็นข้ออ้างในการทำลายความงดงามของภาษา แต่ควรเป็นพื้นที่ในการอนุรักษ์ และส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ใช้ภาษาไทยถูกต้องไม่ได้ยากเกินไป ขอเพียงเราใส่ใจและตั้งใจจะรักษาความงดงามทางภาษาให้คงอยู่ต่อไป ภาษาไทยมรดกทรงคุณค่า เป็นหน้าตาเสน่ห์คนรุ่นใหม่ เขียนออนไลน์ถูกต้องอย่างถูกใจ ภาษาไทยไม่วิบัติน่าชื่นชม ขอบคุณค่ะ